สวัสดีค่ะ คลิปนี้แก้วจะมาให้ความรู้นะคะ เป็นวิธีการเช็คตัวเอง เช็คตัวท่านเองนะคะ ว่าตัวท่านเนี่ยมีพลังงานบวก หรือพลังงานชั้นสูงในระบบจิตใต้สำนึกแล้วหรือยังนะคะ
ข้อยก็สิวันเกิด
จิตใต้สำนึกของคนเรานะคะ ก็คือ การ
รู้
รู้ การรู้ผิดชอบชั่วดี การมีสติ การรู้ว่าควรทำอะไร
เออรู้
ไม่ควรทำอะไรค่ะ นี่แหละค่ะ เราเรียกว่าจิตใต้สำนึกนะคะ
รู้รู้รู้
และคุณมีพลังงานสูงอยู่ในจิตใต้สำนึกแล้วหรือยังนะคะ
เนี่ยเหรอ มารวย
มีวิธีการเช็คง่ายๆค่ะ
ไส้กรอก
ถ้าเกิดว่าท่านอยู่หน้าโต๊ะหมู่บูชา
สามลูก
หรือว่าอยู่หน้าพระศักดิ์สิทธิ์ของท่านเนี่ยนะคะ ท่านจะสามารถใช้พลังงานเปลี่ยนแปลง
นี่แหละตอน
หรือใช้พลังงาน ส่อพลังงานสีขาวเนี่ยไปถึงพระศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ต้องกับพ่อนะ
แล้วก็ในระหว่างที่ท่านเดินหรือทำปฏิกิริยาต่างๆเนี่ย ท่านสามารถล้างพลังงานให้เป็นพลังบวกด้วยตัวท่านเอง ได้ด้วยระบบจิตใต้สำนึกก็คือทำเองโดยอัตโนมัติค่ะ หรือว่าท่านเนี่ยสามารถส่งพลังงานบวก ส่งพลังงานชั้นสูงให้กับผู้อื่น โดยการจินตนาการภาพที่มันสำเร็จให้กับผู้อื่น จินตนาการภาพที่ดีส่งถึงผู้อื่นค่ะ หรือไม่ก็ท่านก็สามารถล้างพลังงานให้กลายเป็นพลังงานบวกได้ ไม่ว่าจะเป็นท่านรับสิ่งใดมา หรือว่าท่านได้เงินมา ไม่ว่าค่าเงินของพลังงานเหล่านั้นจะเป็นอย่างไร แต่เมื่อมาอยู่ในมือท่านแล้ว พลังงานตรงนั้นก็จะเปลี่ยนไปกลายเป็นพลังงานบวกทันทีค่ะ นี่แหละค่ะ คือคนที่มีพลังงานบวกหรือพลังงานสูงอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราแล้วนะคะ ก็จะมีปฏิกิริยาอย่างนี้อัตโนมัตินะคะ คิดบวกกับผู้อื่น ให้ผู้อื่นได้ดี อย่างนี้ค่ะ คือผู้ที่มีพลังงานสูงอยู่ในระบบจิตใต้สำนึกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ายังเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้าย คิดเรื่องร้ายๆกับผู้อื่น นี่ก็คือหมายถึงท่านกำลังส่งพลังงานลบให้กับผู้อื่น นั่นก็หมายถึงในจิตใต้สำนึกของท่านเนี่ยยังเป็นพลังงานลบ ยังเป็นพลังงานที่ไม่ใช่พลังงานสูง หรือไม่ใช่พลังงานบวกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจิตใต้สำนึกของคนเรานะคะ จะต้องโดนคัด ขัดเกลาค่ะ วิธีการขัดเกลาก็คือการทำสมาธิ ท่านทำสมาธิอย่างไรให้พ้น ชั้นจิตอารมณ์เข้าไป เมื่อเข้าไปถึงชั้นจิตอารมณ์นั่นก็คือความนิ่งความเงียบ เมื่อไหร่ที่ท่าน ทำสมาธิเข้าถึงชั้นจิตอารมณ์นะคะ ท่านจะไม่มีความรู้สึกโกรธต่อผู้คนไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่สักแค่ไหน ท่านจะมีการขัดเกลาภายในจิตอารมณ์อัตโนมัติด้วยสมาธิค่ะ และเมื่อผ่านพ้นจิตอารมณ์แล้ว ท่านจะไปเจอจิตใต้สำนึกค่ะ จิตใต้สำนึกนี่จะคือกระบวนการขัด คัดกรอง ในระบบต่างๆ เพื่อที่จะไปจดจำในจิตใต้สำนึก และก็เด้งออกมาในการกระทำของคุณค่ะ เมื่อไหร่มันก็คล้ายๆกับ ท่านตื่นมา ท่านก็จะไปอาบน้ำไปทำงานเลยโดยอัตโนมัติ โดยที่ท่านไม่ต้องคิดอะไรนะคะ นี่คือระบบของการ มันที่มันเด้งออกมา แต่ถ้าเกิดว่าท่านมีพลังงานสูง มีพลังงานบวกในจิตใต้สำนึกแล้วนะคะ การกระทำที่มันแสดงออกมาก็เป็นอย่างที่แก้วบอกค่ะ ก็คือท่านจะจินตนาการถึงผู้อื่นในเรื่องที่ดี ท่านจะสามารถล้างพลังงานอย่างอื่น เมื่อพลังงานนั้นมาอยู่กับเรา อาจจะเป็นสิ่งของหรือเงินที่ท่านได้รับมานะคะ หรือไม่กับพระศักดิ์สิทธิ์ เมื่อท่านอยู่ต่อหน้าพระศักดิ์สิทธิ์ หรือท่านกำลังทำภารกิจเกี่ยวกับพระศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ท่านจะล้างพลังงานตัวเองโดยอัตโนมัติ โดยการฉายแสงสีขาว คำพูด บทสวดเป็นสีขาว หรือว่าพลังงานตัวเองครอบเป็นสีขาว จิตใต้สำนึกมันจะ แสดงอาการกิริยาต่างๆเหล่านี้ออกมาเมื่อท่านมีพลังงานบวกหรือพลังงานสูงในจิตใต้สำนึกแล้วนะคะ แก้วหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับนักปฏิบัติทุกท่านนะคะ ที่อยากจะทราบว่าตัวเองเนี่ยมีพลังงานบวกแล้วจริงๆหรือเปล่าในจิตใต้สำนึกนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแค่คำพูดที่คุณเรียนมาหรือที่คุณศึกษามาว่าคุณควรจะทำแบบนี้ควรจะทำแบบนี้ มันอาจจะเป็นแค่สิ่งที่คุณเรียนมาและคุณนำมาใช้งาน แต่ภายในจิตใต้สำนึกของคุณยังไม่ได้เข้าถึง หรือว่าพลังงานบวกยังไม่ได้อยู่ในระบบจิตใต้สำนึก ท่านสามารถใช้วิธีการนี้เช็คตัวเองได้ค่ะ และก็ลองเรียนรู้ใหม่ พัฒนาตัวเองใหม่ เพื่อที่จะให้จิตใต้สำนึกของคุณมีพลังงานบวก เพื่อที่จะเป็นพลังจิต หรือว่าเป็นการ ใช้กฎของแรงดึงดูดสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้อื่น สามารถช่วยเหลือผู้อื่นให้ได้เจอสิ่งที่ดี และก็ตัวท่านเองก็จะได้พลังงานที่ดี เพราะเมื่อไหร่ที่คุณมีอะไรกลั่นกรองออกมาจากตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความคิดหรือคำพูด เมื่อมันกลั่นกรองออกมาจากตัวท่าน แน่นอนค่ะ สิ่งนั้นท่านจะได้รับเองก่อนเสมอ เพราะมันอยู่ในตัวท่าน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าท่านมีพลังงานบวกในจิตใต้สำนึกของท่าน สิ่งที่มันกลั่นกรองออกมา ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือความคิด มันก็จะเป็นพลังงานบวก เมื่อมันกลั่นออกมาถึงผู้อื่น คนผู้นั้นก็จะได้ดี และตัวท่านเองก็จะได้ดีก่อนที่จะไปถึงผู้นั้น เพราะสิ่งดีๆมันออกมาจากตัวท่านค่ะ แก้วหวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้ทุกท่านเนี่ยเปลี่ยนแปลงพลังงานค่าพลังงานของตัวเองในจิตใต้สำนึก เพื่อที่จะทำให้ชีวิตท่านดีขึ้น และทำให้คนรอบข้างของท่านมีดีขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้แก้วไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ